สวัสดีครับหนอนหนังนะครับ ก่อนดูคลิปเนี่ย ฝากทุกคนกด Subscribe กันคนละหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปความรู้สึกหลังดูนะ เพราะฉะนั้นจะพยายามไม่ spoil ก่อนเพราะว่ารีบมา Weapons คือภาพยนตร์ของตาแซคแครกเกอร์ซึ่งตาแซคแครกเกอร์เนี่ย เราเคยดูหนังของเขาก่อนหน้านี้กับ Barbarian ไง แล้วเดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ไม่มีการเลื่อนการอะไรอย่างเงี้ยตาแซคแครกเกอร์ปีหน้าจะมาพร้อมผีชีวะ <laughs> แต่แซคแครกเกอร์ได้กำกับผีชีวะนะ ซึ่งหลายๆคนก็ดูมีหวัง อันนี้เช็คกระแสทางฝั่งต่างประเทศนะ เขาดูแบบดูมีหวังมากเลย เพราะว่าตาแซคแครกเกอร์ตอนทำ Barbarian ก็ออกมาดี ผมชอบนะ เฮ้ย ผมชอบผลงานตาแซคแครกเกอร์นะ ตอนทำ Barbarian โคตรมัน เป็นหนัง horror ที่จังหวะดี ผมใช้คำนี้กันไม่อยากจะ spoil อะไรเลยนะครับ คุณลองไปดูเอง Barbarian แล้วก็พอมา Weapons เนี่ย ก็ได้รับกระแสการตอบรับที่ดีมาก มันก็เลยส่งผลให้แฟนๆ ผีชีวะก็แบบ โอ้โห แม่งเนื้อตัวสั่นขึ้นมาเลยแบบ น่าสนใจ รอดู อุ๊ยตาแซคแครกเกอร์เนี่ย มันจะอารมณ์แบบเจมส์กันที่มากอบกู้ DC ไหมนี่ก็เป็นแบบผู้กำกับที่จะมากอบกู้ผีชีวะ สมมุตินะตาแซคแครกเกอร์ปีหน้านะ หนัง Resident Evil ของนางอะออกมาดูดีปั๊บนี่ล้างอายได้เลยนะ เราจะพูดได้เต็มปากแล้วว่ามี Resident Evil ภาคที่ดีคือของตาแซคแครกเกอร์ผู้กำกับ Weapons และ Barbarian นี่อีสัตว์เอ้ยก็รอดูนะครับ แต่ว่า Weapons วันนี้เป็นภาพยนตร์ที่จริงๆผมรอนานแล้ว เพราะว่าตอนช่วงที่ หนังจะเข้าฉายก่อนหน้านี้นานแล้วครับ มันมีกระแสเขามีการมาประมูลกัน ลิขสิทธิ์ในการสร้างภาพยนตร์เรื่อง Weapons โอ้ยมีหลายค่ายเข้าร่วมนะครับ New Line Cinema เอ้ย Jordan Peele ก็เข้าร่วม Jordan Peele เขามีค่ายหนังของเขา Jordan Peele แสดงออกอย่างชัดเจนว่า กูต้องคว้าลิขสิทธิ์ในการทำหนัง Weapons ของตัวเองให้ได้ อยากทำสัตว์ตัวสั่นลิกๆเลยนะแต่ Jordan Peele เนี่ย ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย Jordan Peele ก็ประมูลไม่ได้ บริษัทที่ประมูลได้ไปก็คือ New Line Cinema ทาง Jordan Peele เขาก็แบบหงุดหงิดไปนะไล่ผู้จัดการออกด้วย โมโหหัวร้อนเลยอะหัวร้อนว่างั้นเถอะจอร์แดนพิวไม่หัวร้อนเลยเฮียไม่ได้สิทธิ์ Weapons ไอสัตว์เอ้ยน่าเสียดายสัตว์ตอนนั้นก็เลยเป็นข่าวโอ้โหแม่งคือโคมมากว่าจอร์แดนพิวไล่ผู้จัดการออกเลยแบบหัวร้อนสัตว์แพ้การประมูล Weapons อะไรอย่างเงี้ยส่งผลให้ผู้คนเขาก็จับจ้องว่าแบบเฮ้ย New Line Cinema ได้ไปเนี่ยแล้วจะยังไงต่อเอาไปทำยังไง เพราะว่าจอร์แดนพิวเขาดู take action เขาแบบโอ้ยดูแบบผลงานนี้คือ masterpiece อะทุกคนก็รอต่อมา New Line Cinema ก็ได้ประกาศเว้ยว่าผู้กำกับที่จะมาทำไอ้ภาพยนตร์เรื่อง Weapons เนี่ยคือแซคแครกเกอร์ผู้กำกับ Barbarian แล้วการเลือกครั้งนี้คือ New Line Cinema ให้สิทธิ์ตาแซคแครกเกอร์ในการตัดสินใจทำนู่นนี่คือ โยนงบให้ budget ประมาณแบบ30 กว่าล้านอะไรประมาณนั้นนะ38 ล้านถ้าจะไม่ผิดนะเยอะอะอารมณ์ประมาณแบบเฮ้ยแซค เอาเลยนี่เงินก้อนหนึ่ง you เอาไปทำเลยละเลงยังไงก็ได้อะ ทำในสไตล์ของ you อะ จัดมาเลย ไอสัตว์คือตอนนั้นผู้คนตกใจทุกคนตกใจมากเว้ยว่าแบบเฮ้ยไอ้เหี้ย New Line แม่งแบบอยู่ดีๆก็ป๋า <laughs> อยู่ดีๆก็โชว์ป๋าแบบไอสัตว์คือตาแซคแฮกเกอร์เป็นผู้กำกับที่ถือว่าใหม่นะถือว่าใหม่มากตอนที่เขาทำ Barbarian น่ะมันประสบความสำเร็จก็จริงแต่นั่นคือเรื่องแรกแล้ว New Line Cinema ก็แบบไอ้เหี้ยอยู่ดีๆก็นึกคึ้มโยนเงินก้อนโตลงมาให้ไอ้โปรเจกต์ Weapons ที่ประมูลมาได้เนี่ยโยนให้ตาแซคแฮกเกอร์แล้วทำเลยทำแบบกูไม่แทรกแซงด้วย New Line ไม่แทรกแซงเลยโยนให้ทำแต่แซคแฮกเกอร์ก็ละเลงเลยออกมาเป็น Weapons นี่แหละที่เราได้ดูกันใครยังไม่ได้เห็นตัวอย่างลองไปดูตัวอย่างนะโคตรน่าดูเล่าเรื่องย่อป้ายยาหน่อยเรายังเรื่องป้ายยาหน่อยคือมันเป็นเรื่องราวของ เด็กนักเรียนมัธยมห้องหนึ่งครูประจำชั้นของนักเรียนห้องนี้ชื่อจัสตินก็ไม่มีอะไรกับชีวิตก็ดำเนินไปตามปกติแต่ความประหลาดมันเกิดขึ้นอยู่ที่เช้าวันหนึ่งเว้ยเช้าวันนั้นเนี่ย คุณครูจัสตินเขาก็มาโรงเรียนปกติเขาก็มาปั๊บเพื่อจะมาเข้าสอน พอเดินเข้ามาในห้อง ปุ๊บจากที่นักเรียน10กว่าคนเกือบ20คนเต็มห้องวันนี้ไม่มีเหลือเลยเหลือแค่คนเดียวคืออเล็กซ์โหมันตกใจมากคุณครูตกใจมากแล้วสถานการณ์เด็กหายทั้งห้องวันนั้นน่ะก็ กลายเป็นข่าวดังตำรวจตำเลิดชาวบ้านแถวนั้นจ้าละวันผู้ปกครองโวยวายกันว่าลูกเขาหายไปไหนโดยที่การหายตัวไปของเด็กๆเนี่ยเป็นการหายตัวแบบโคตรจะแปลกเลยทุกคนคืนก่อนหน้านั้นในบ้านผู้ปกครองบางคนต้องบอกว่าผู้ปกครองบางคนนะเขาจะมีกล้องวงจรปิดมีกล้องวงจรปิดอยู่หน้าบ้านเบาะแสเดียวในการหายตัวไปของเด็กๆก็คือกล้องที่อยู่หน้าบ้านผู้ปกครองนั่นแหละกล้องวงจรปิดที่อยู่หน้าบ้านผู้ปกครองจับภาพได้ว่าลูกของพวกเขาเนี่ยวิ่งออกจากบ้านไปตอน 2:17 น.วิ่งหายเข้าไปในความมืดด้วยท่าที่เหมือนกันคือวิ่งเหมือนกางแขนอย่างเงี้ย แล้ววิ่งไป นะครับหายตัวไปประหลาดมากซึ่งก่อนหน้านี้ทุกคนก็น่าจะได้เห็นข่าวไปแล้วที่ทางค่ายเขาก็โปรโมแหละ ออกมาบอกว่าเฮ้ยผู้กำกับแซคแฮกเกอร์เนี่ยเขา reference มาเขาหา reference มา research มาเขาบอกว่า เขาเคยอ่านข่าวเกี่ยวกับสงครามเวียดนามและมันจะมีเรื่องของ Napalm Girl ซึ่ง Napalm Girl เนี่ยเป็นภาพถ่ายของเด็กๆที่อยู่ในสถานการณ์สงครามเวียดนามตอนนั้นนะครับวิ่งร้องไห้บางคนเสื้อผ้าไม่มีแล้ววิ่งด้วยท่าทางแบบเนี้ยวิ่งกางแขนอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยตัวผู้กำกับเขาบอกว่าตอนนั้นที่เขาเห็นนะเขารู้สึกว่าหดหู่มากรู้สึกมันติดตามันเศร้ามากอะไรเงี้ยมันดูโหดร้ายทารุณนะครับเขาก็เลย reference ท่าวิ่งของภาพ Napalm Girl ตรงนั้น เอามาเป็นท่าวิ่งของเด็กๆที่อยู่ใน Weapons หลังจากนั้นตัวหนังก็เล่นกับสมองเราอย่างหนักก็คือสืบสวนสอบสวนคนนี้ไปคนนั้นมาคนนั้นไปคนนี้มาตัวหนัง Weapons มาในช่อง Psychological Horror Mystery เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตัวหนังโฟกัสคือเล็มให้สะอาดเกลี้ยงเกลาด้วยเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กุมมิ่งและล้างให้สะอาดหอมทนุถนอมเป็นอย่างดีด้วยไข่คลีนเซอร์และตอนนี้ทั้งไข่คลีนเซอร์และไข่กุมมิ่งเนี่ยเขาจัดโปรอยู่นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 กรกฎาคมนี้หรือจนกว่าของจะหมดปริศนาต่างๆการโยนเศษขนมปังและให้เรา เดินตามไป ในขณะที่ภาพยนตร์เรื่อง Weapons เนี่ยมันมาในช่อง psychological horror เพราะฉะนั้นมันก็จะเน้นไปที่ความอึดอัดกดดัน ความหวาดกลัวผู้คนในชุมชนอะไรอย่างเงี้ย คือตัวหนังจะไปเน้นการสร้างความรู้สึกอึดอัดกดดันมากกว่าการที่เห็นผีเห็นอะไร jump scare กันตุ้มตั้งตุ้มตุ้มเหมือนเราดูConjuring เหมือนเราดูแบบ หนังผีบล็อกบัสเตอร์อ่ะมันจะไม่แบบนั้นเว้ยมันจะเป็นการเน้นไปที่การสร้างสถานการณ์ความอึดอัดกดดันหวาดกลัวมากกว่า การเน้นผี jump scare ใส่หน้าโจ๋งครึ่มแบบนั้น เพราะฉะนั้นใครที่มาสาย psychological horror คือแม่งควรไปดูดูดีมาก หนังมันจะค่อยๆเล่านะ ไม่ได้พยายามลุกล้ำหรือปลุกเร้าเรามากนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ผมว่าข้อมูลเขาเยอะอะ ข้อมูลในเรื่องอะที่เขาจะต้องพูดอะมันเยอะมาก บวกกับวิธีการนำเสนอคือWeapons เนี่ยมันใช้วิธีการนำเสนอโดยที่เราจะไม่รู้สึกว่ามันมีเหมือนพระเอกหรือนางเอกของเรื่องอะบางคนอาจจะรู้สึกอาจารย์จัสตินเป็นนางเอกของเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ขนาดนั้นอะตอนโปรโมอะมันอาจจะโปรโมตัวละครจัสตินเยอะหน่อย แต่ว่าพอเราไปดูจริงๆอะเราจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยน้ำหนักของตัวละครมันจะเท่าๆกัน มันจะเน้นสถานการณ์มากกว่า เน้นนำเสนอสถานการณ์มากกว่า ตัวผู้กำกับแซคแฮกเกอร์เหมือนพาเราไปเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นี้ กับตัวละครกลุ่มเนี้ยที่มันมีบางอย่างเชื่อมโยงกันมากกว่า มันจะนำเสนอผ่านตัวละครทีละตัวทีละตัว ผ่านมุมมองแบบนาย A พอเล่านาย A เสร็จปั๊บไปผ่านมุมมองของนาย B มั่ง พอผ่านนาย B เสร็จปั๊บก็ไปผ่านนาย C มั่ง มันเลยทำให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยเราได้เห็นหลาย ๆ มุม เห็นไปทีละมุมทีละมุมทีละมุม ไอ้จุดตรงเนี้ยมันเลยทำให้ ตัวหนังอ่ะมีข้อมูลในการที่จะบอกจะเล่าจะเล่นกับคนดูเยอะมาก แล้วมันระหว่างทางมันโคตรเพลิน แต่มีเรื่องหนึ่งที่ส่วนตัวผมนะ อันนี้ส่วนตัวผมรู้สึกว่า Weapons เนี่ยอาจจะ overrate ไปสักหน่อย ไม่ได้ไม่สนุกนะ สนุกแต่เอางี้ละกัน ง่ายๆนะสำหรับผมคือ Weapons ไม่ใช่หนัง 10 10 คะแนนขนาดนั้น แบบ 10 เต็ม 10 คะแนนไปเลยครับอะไรเงี้ยไม่ขนาดนั้น ผมรู้สึกว่ามันมาทาง psychological thriller แล้วอะและมันมีข้อมูลบางอย่างที่เขาต้องการบอกเล่าตอนจบผมพูดไว้แค่นี้แล้วกันนะ ซึ่งผมรู้สึกว่าตัวหนังมันเหมือนยังขาดตอนจบที่แบบ ที่ hook ที่เข้มข้นกว่านี้ จบแผ่วนิดนึงอะมันเหมือนนิดเดียวเท่านั้นเอง ตอนที่ผมดูจบอะผมยังรู้สึกเลยว่าแบบตัวหนังเรื่อง Weapons เนี่ยมันมีความแบบเหมือนเหนือธรรมชาติอยู่หน่อยๆ คุณดูตัวอย่างคุณน่าจะสัมผัสได้ ว่าแบบมันมีความเหนือธรรมชาติอยู่หน่อยๆอยู่ ซึ่งผมรู้สึกว่าไอ้ความเหนือธรรมชาติหน่อยๆ ตรงเนี้ยถ้าเป็นจอร์แดนพีลอะนางจะชอบเล่นกับ bad joke ตลกร้ายแล้วนางจะชอบขยี้ความแบบเหนือธรรมชาติอะตรงนั้นอะ ให้มันมีรสชาติที่เข้มข้นมากขึ้นอะไรมากขึ้น ซึ่งดูจบแล้วผมรู้สึกเสียดายนิดๆที่ไม่ใช่จอร์แดนพีลกำกับ ผมแค่รู้สึกว่าถ้าเป็นจอร์แดนพิลกำกับน่าจะเข้มข้นกว่านี้ แต่อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนความรู้สึกส่วนตัวเลยนะ ความรู้สึกส่วนตัวเลย เพราะฉะนั้นพูดคุยกันได้คุณรู้สึกยังไง แต่เรื่องบทดีครับเรื่องบทออกมาดี แต่ว่าผมว่าวิธีการนำเสนอของผู้กำกับอาจจะ ทำให้ช่วงจบมันแบบเหมือนยัง hook ไม่แรงมาก ผมรู้สึกหนังเรื่องนี้มันสนุกเว้ย มันสนุกอึดอัดกดดันแต่มันไหลไปเรื่อยๆอ่ะ มันไม่ได้แบบเหมือนมีจังหวะ peak เหมือนถ้าเราอ่ะผมยกตัวอย่างผู้กำกับจอร์แดนพิลถูกไหม สมมุติเรานึกถึงเรื่อง Get Out เรื่อง Us จอร์แดนพิลมันจะ มีจังหวะของตัวเองที่บอกเล่าเรื่องราวนั้นๆ แล้วส่งผลให้ตอนจบมัน peak อ่ะ มัน peak มากๆแบบมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้เรื่องราวนั้น peak ในตอนจบอะไรอย่างเงี้ยแต่ Weapons อ่ะมันเป็นหนังที่ดีเว้ยสร้างความอึดอัดกดดันผมชอบบรรยากาศโดยรวมของหนังมากๆเลย แต่เหมือนจบมันยังไม่ peak เท่าไหร่ แต่มันก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่น่าเกลียด แต่ผมแค่ว่านิดเดียวเรื่องบทนะนิดนึงนะครับการแสดงดี ดีอันนี้ดีเลย ดีจนแบบผมรู้สึกว่าแบบ <laughs> เราได้เห็น joshbrolin ได้ออกตามล่าทะเลาะวิวาทกับคุณครูจัสติน JuliaGarner นะครับ เหมือนเราได้เห็นธานอสไล่ตบซิลเวอร์เซอร์เฟอร์ <laughs> ผมโคตรเพลินเลย เฮ้ย หนังเรื่องนี้ผมดูการแสดงเพลินมาก เอาจริงๆ ผมชอบทุก part ตัวละครเลย ไม่ใช่แค่ของอาเธอร์คุณพ่อ แล้วก็ของคุณครูจัสตินอะไรเงี้ยไม่ใช่ด้วยผมว่าทุก part แม่งมีน้ำหนักดีมากเลย ดีมากๆ เพราะฉะนั้นการแสดงดี งานตัดต่อ post production ก็ดี อุ้ยทางผมด้วยงานตัดต่อผมว่าแม่งแบบ โอ้โห ตัดบิ้วอึดอัดดีชิบหายเลยอะแล้วเรื่องนี้ผมพูดเลยนะ มีอะไรให้พูดอีกเยอะมาก แต่เดี๋ยวอาจจะทิ้งเวลาไปหน่อยเดี๋ยวหนังเรื่องนี้ Weapons ทำรีวิว spoil เดี๋ยวผมทำรีวิว spoil แน่นอน ขอซ้ำอีกรอบ ผมขอซ้ำอีกรอบ แล้วก็ ไปวิเคราะห์ตัวหนังเพิ่มเติมอีกหน่อย ผมอยากตกผลึกให้ได้แบบทุกส่วนแบบละเอียดยิบเลย แล้วเดี๋ยวมารีวิว spoil กัน เอาเป็นว่าใครที่มาสายแบบ psychological horror เป็นหนัง horror แนวจิตวิทยา เน้นเรื่องคนเรื่องความอึดอัดกดดันเรื่องมนุษย์ชุมชน กับคนที่เบื่อหนัง horror blockbuster เบื่อหนัง horror ตลาดอะหนังสยองขวัญตลาดตลาดอะคุณเบื่อหนังตลาดใช่ไหม Weapons ลองดู เพราะฉะนั้นนะ Weapons สำหรับผมนะ 9.5 คะแนน เห็นผมพูดว่าช่วงจบมันยังแผ่วนิดหน่อยแต่ผมชอบมากนะ ผมชอบมาก แค่ผมรู้สึกว่ามันไม่สิบฝากมาย้ำกันอีกครั้งนะสำหรับใครที่จับตารออยู่อย่างไข่กุมมิ่งก็ดี อย่างตัวไข่คลีนเซอร์ก็ดี รอช่วงโปรเข้าใจบางทีซื้อราคาเต็มมันก็แบบ เฮ้ยมัน อึดอัดอะอยากได้ช่วงโปร 8.8 ตอนนี้เข้าไปกดได้เลย ตัวไข่คลีนเซอร์เหลือ 187 บาทเท่านั้น และมันมีแพ็คคู่ด้วยนะ ตัวไข่กุมมิ่งจับคู่กับไข่คลีนเซอร์ เหลือ 1,666 บาท โอ้โห แม่งราคาคุ้มค่าจัด ลิงก์อยู่ใน description นะครับ ภาพยนตร์ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่โคตรประทับใจหรือที่จะจับใจก็ตาม มันจะตามหาคนที่คุยกับมันเสมอ จะรู้ได้ไงครับ ก็ต้องไปดูด้วยตาคุณเอง แล้วคุณจะรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นมันคุยคุณหรือเปล่า แต่สำหรับผมวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ